มีละค่ะ นี่ไงเพเพดูสิลูกของเราหรือเปล่านะ ของเราหรือเปล่านะครับ
อะไร
มาแล้วใช่ไหม
อาหารของเราจริงด้วย
อ่า
มาแล้ว
มาแล้วใช่ไหม โอเค เพระวังลูก อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยว
มันหยุดไม่ได้ มาแล้วอาหาร ของเรา เอาเลย
อ่ะพี่บอยช่วยเอาออกหน่อย อ่า ช่วยยกออกหน่อยหน่อยอะคะ โอเค เดี๋ยวเรารับอาหารเสร็จแล้วเรากดยืนยันนะ แล้วมันก็จะกลับที่เดิมเพอย่าพึ่งอย่าพึ่งครับลูก อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ อ่ะ ทำไมเพรีบกดจังอ่ะมันก็รีบกลับไปเลยเห็นไหม
แล้วใช่ไหมอาหาร
หมดแล้วครับ มันก็จะไม่เสิร์ฟอะไรเราแล้ว เพราะว่าอาหารเราครบแล้วค่ะลูก
แล้วถ้าพี่กดแล้วอาหารเรายัง